สวัสดีครับ เขียนแบบภาพสามมิติขั้นพื้นฐานนะครับ โดยการใช้โปรแกรม AutoCAD นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิป อี พี ห้าทับสอง นะครับ ก็ยังเป็นการเขียนแบบงานล้อแผ่นนะครับ sheet metal แต่ว่าลักษณะนี้เราจะเป็นการเปรียบเทียบการใช้งานระหว่าง Flatshot แล้วก็ Solveiw นะครับ จะมีคำนิยามบางอย่างนะครับ ที่พวกเราอาจจะ ค่อนข้างลืมนะครับ เพราะปัญหาของ ห้า ห้าทับหนึ่ง เนี่ย มันมีอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือการ การต่อนะครับ การต่อเส้น บางทีเราเขียนเส้น สาม เส้นเนี่ยนะครับ แล้วเราต้องการรวมเป็นเส้นเดียวนะครับ เราก็จะไปไปงงกับการใช้ region นะครับ เพราะฉะนั้น ใน การทบทวนคำสั่งเนี่ยนะครับคำสั่งแรกก็คือการต่อเส้น เราจะใช้คำสั่ง เราจะใช้ join นะครับ join ก็คือการการให้เส้นเนี่ยมันต่อกัน หลังจากที่มาต่อกันเสร็จแล้วเนี่ย อันนั้นคือเป็นช่วงช่วงเส้นนะครับ ซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่เส้นปิดหรือว่าเส้นรอบรูปนะครับ ในการที่เราจะ extrude จะจะทำการขึ้นรูปเนี่ยเราต้องให้เส้นเนี่ยมัน มันเป็นเส้นปิดนะครับ หรือว่าเป็น polyline นะครับ ต่อ ต่อปิดเป็นเส้นรูปนะครับ รูปหน้าตัดอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเส้นมันต้องอไปต่อกันนะครับ รวมเส้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง region นะครับ region เมื่อรวมเส้นเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะใช้คำสั่ง extrusion นะครับ extrude ในการขึ้นรูป เมื่อขึ้นรูปเรียบร้อยอ่ารูปเราอาจจะมีสัก สาม ชิ้นนะครับ การรวมรูปหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะใช้คำสั่ง union นะครับ ในการรวมรูป อ่านะครับสำหรับ อ่าต่อมาที่เราจะ ทำวันนี้ก็คือการ ทำให้ดูนะครับว่า Flatshot นะครับ ก็คือการการทำภาพ สาม มิติเนี่ยนะครับ ให้เป็น สอง มิติเพื่อเพื่อเราจะ นำภาพออกไปปริ้นนะครับนำไปปริ้นเราจะ ใช้แบบไหนดีนะครับ บางคนก็แบบ Flatshot นะครับ เพราะนั้นก็เลยบอกความแตกต่างนะครับ Flatshot นี่เราจะทำบน Model Space นะครับ ส่วน Solveiw นะครับ หลังจากที่ Solveiw แล้วก็ทำจัดแนว MVSETUP เราจะทำที่ Paper Space นะครับ เพราะนั้นก็ก็มาลองนะครับ ลองตามกันดูนะครับ มีนักศึกษาหลายคนก็บอกลืมไปแล้วนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ เราจะกลับมาที่ รูปนะครับ รูปของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า ช้าเร็วเป็นยังไงนะครับ ระหว่างสองแบบนี้นะครับ จากภาพนี้นะครับ เราก็ทำให้เป็น รู้สึกว่าช่องนี้มันจะจะสูงนิดนึงนะครับ เราสามารถจะใช้คำสั่งสไลด์นะครับได้นะครับ ก็ทำให้เป็นภาพด้าน front นะครับ front แล้วก็อันนี้มันสูงไปนะครับ เราจะตัดออกสักสัก รู้สึกร้อยเราจะให้เหลือ ห้าสิบ นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งสไลด์นะครับ เราจะสไลด์ก่อนนะครับเราทำเป็น สอง ดี wireframe นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก่อนไป สไลด์เราก็สามารถจะใช้สัญลักษณ์ของ อ่ามันจะอยู่ที่ ribbon solid นะครับ สไลด์ตัวนี้นะครับ อืม สามารถจะใช้ได้นะครับ surface มีไหมสไลด์ นะครับ Surface ไม่มี Home Home ไม่มีจะอยู่ที่ Solid นะครับ ใช้คำสั่งสไลด์นะครับ เราจะตัดท่อนเนี่ยมันสูงไปนิดนึงนะครับ เราจะให้เหลือครึ่งหนึ่งเหลือ ห้าสิบ สไลด์ คลิกซ้ายที่สไลด์นะครับ คลิกซ้ายไปจากนั้นเลือกรูปที่จะสไลด์นะครับที่ Command Line เขาบอกว่า select object to slice เราคลิกซ้ายที่รูปนะครับ คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ คลิกขวาปั๊บเนี่ยเขาบอกว่า start point of slice plane ก็คืออคุณจะตัดจุดไหนนะครับ เราก็จะเริ่มตัด O object snap ไม่ on เดี๋ยวไปเปิดมัน object snap on ก็ on หมดแล้วนะครับ แต่มันเยอะไปแล้วก็ออกบ้างนะครับ โอเค นะครับ เราจะตัด ห้าสิบ อืม เพราะนั้นมันจะอยู่ที่ด้าน left หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยว อันนี้มันไม่ มันไม่จับ เดี๋ยวลองพลิกไปเป็นด้าน left ดูนะครับปึ๊บ นะครับ ลองเข้าสไลด์ใหม่นะครับ ถ้าสไลด์ไม่ไม่ได้ก็ต้องดึงลากเส้นช่วยละนะครับ ต้องใช้ตัวช่วยนะ solid slice นะครับมาสไลด์ตัวนี้ หาเจอไหมเนี่ยปึ๊บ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 โอ้ มันถูกขึ้นรูป มันถูกขึ้นรูปโดยการใช้คำสั่ง loft ไปแล้วนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ภาพด้าน front แล้วเราลากเส้นเอานะครับ เอาง่ายๆ front นะครับ เนี่ยเราลากเส้นทับเอา แล้วก็เพื่อกำหนดนะครับปึ๊บเนี่ยอันนี้เป็นเส้นนะครับกำหนดเส้นไว้ เราก็สไลด์ใหม่นะครับ สไลด์ใหม่ สไลด์เลือกรูปที่จะสไลด์นะครับ คลิกซ้าย จากนั้นคลิกขวาแล้วก็กำหนดแนวตัดนะครับ เราก็เอากึ่งกลางตัวนี้นะครับปึ๊บลากมานะครับกำหนดแนวก็ไม่จำเป็นจะต้องที่รูปก็ได้นะครับ ให้มันบอกว่าแนวนี้นะครับโอเคนะครับ จากนั้นที่ command line นะเขาจะบอกว่า keep both side ก็คือรักษาตัวที่ตัดสไลด์ออกไว้ไหมนะครับเขาก็ both มาก็คือเก็บไว้นะครับ เราก็ enter ไปนะครับ ขณะนี้ภาพโดนตัดแล้วนะครับ ทดสอบนะครับเห็นไหมครับ เอาเมาส์ไปแตะนะครับ ก็จะเป็นเส้นทึบอย่างนี้ก็คือโดนตัดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง move ออกมาหรือลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับนะครับ อันนี้จะใช้ move ดูนะครับนะครับ ก็ move ออกมา อันนี้ก็เป็นเส้นที่เราทำเป็นไกด์ทำเพื่อความง่ายของการสร้างรูปไว้นะครับ อันนี้เราก็สามารถจะลบทิ้งได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ แต่ว่าอยากดูอยากเห็นนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เป็น สาม ดี ทำให้เป็นภาพ เอส อี isometric นะครับ อันนี้ก็คือส่วนส่วนที่เราตัดสไลด์ออกมานะครับ โอเค free orbit ให้ดูนะครับนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันมันยาวไปนิดนึงนะครับ เส้นที่อยู่ข้างในลึกนี้เดี๋ยวเราลบได้นะครับ ลบเลยก็ได้นะครับ นะครับ ลบทิ้งไป ตัวนี้ก็ทิ้งลบได้นะครับ เพราะว่าเราตัดเราได้แนวละ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเข้านะครับ มาเข้าสู่งานของเรานะครับ ในการพิสูจน์ทราบ เราจะทำกันเร็วหน่อยนะครับ เรารักษาเวลานิดนึง เอส อี เราใช้เอ่ออย่า erase ลบนะครับ ปั๊บ อือหือ จากนั้นเราจะอ่าเรียกสี่ สี่ช่องมองมานะครับ สี่ช่องมอง ไปที่ Visualize นะครับ ถ้าเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ View นะครับ แล้วก็เรียก สี่ ช่องมองนะครับ ตามชื่อ โอเค เพื่อที่เราจะได้ทำที่ภาพด้านบนนะครับทำที่ภาพด้านบน Flatshot ต้องทำที่ภาพด้านบนนะครับ เราจะไม่เอาตารางนะครับ ทุกช่อง มันเกะกะตาไปนิดหนึ่ง นะครับ โอเค เราจะจัดภาพให้เล็กลงนะครับ ยังจำกันได้ไหมครับอืม เราจะ สาม อืม เราจะเริ่มพิมพ์ Flatshot นะครับ เป็นภาพด้าน เราจะเริ่ม Flatshot นะครับ พิมพ์ Flatshot F พิมพ์ Flatshot ในที่ภาพด้านบน คลิกมาที่ภาพด้านบนนะครับ คลิกภาพด้านบน จากนั้นก็พิมพ์ Flatshot F L A มายังมาแล้วนะครับ พิมพ์ F L A ก็มาแล้ว Flatshot อ่าเลือกเข้าไป นะครับ จากนั้นเขาจะทำเป็นบล็อกให้ใช่ไหมครับ เราก็ เราต้องการสีเดิมอยู่เราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็เท่านี้ก็ create นะครับ เข้าไป เข้ามาแล้วก็วางอยู่แถวนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ จากนั้นก็ enter ครั้งที่หนึ่งเพื่อรับค่า scale ครั้งที่สอง การค่า y scale แล้วก็ครั้งที่สามมุมศูนย์องศานะครับ ภาพมาปรากฏ จากนั้นเราก็จะไปที่ภาพด้านหน้านะครับ ด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ย่อลง นะครับจำได้นะ นะครับ โอเค ได้ไม่ได้ก็ทบทวนมาแล้วนะ จากนั้นก็พิมพ์ Flatshot เหมือนเดิมนะครับ F L A ขึ้นมาแล้วนะครับ Flatshot ปึ๊บ อันนี้เราจะทำที่พื้นที่โมเดลนะครับ เนี่ยดู จากนั้นก็ create นะครับ create เข้ามานะครับ วางภาพนะครับ วางภาพ ปึ๊บ จากนั้นทำยังไงนะครับ ยอมรับค่าในของ scale x หนึ่งครั้ง enter enter ครั้งที่สอง ยอมรับค่า scale y enter ครั้งที่สาม คือ rotate ศูนย์องศา นะครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาทำที่ภาพด้าน left นะครับ left ย่อมา ใช้มือดึงมานะครับ ดึงมา โอเค นะครับ จากนั้นเราก็จะพิมพ์ Flatshot นะครับ F L A มาแล้ว Flatshot เราก็เลือก Flatshot นะครับ create นะครับ create แล้วก็นำภาพมาคลิกนะครับ บริเวณ ใกล้ๆ จากนั้นก็ enter รับ scale factor x หนึ่งครั้ง scale factor y หนึ่งครั้ง แล้วก็ rotate angle ศูนย์องศาหนึ่งครั้งนะครับ ภาพมา แล้วเช่นกันเราก็มาทำที่ภาพ ด้าน Isometric นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ สาม ดี กำลังจะทำเป็น เป็น สอง ดี นะครับ เพื่อจะทำเป็นใส่เป็นบล็อกแล้วก็จะนำมา อันนี้เราทำที่ภาพ Isometric นะครับ ก็พิมพ์ Flatshot นะครับ F L A Flatshot Enter ก็ create นะครับในหน้านี้นะครับ แล้วก็วางนะครับ วาง อืม วาง จากนั้นก็ enter รับค่านะครับ scale x scale y ครั้งที่ สอง แล้วก็ rotate rotation ครั้งที่ สาม นะครับ มาเรียบร้อย จากนั้นเรากลับมาที่ภาพด้านบนนะครับ ภาพด้านบน top นะครับ กลับมาที่ top จากนั้นทำยังไงต่อ ไปที่ insert ใช่ไหมครับ insert insert แล้วก็อ่ะอยู่ไหนอะ insert ต้อง insert ตัวไหน insert ตัวนี้นะครับ ที่ ribbon นะครับ ที่ ribbon คลิก insert แล้วก็มาคลิกที่ insert ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าภาพอ่าถูกกลายเป็นบล็อกเรียบร้อย แล้วก็นำภาพนะครับ ดึงมาไว้ด้านนี้เพื่อเรียงกันให้ครบทุกตัวนะครับ ทุกอันเลย แล้วก็เอาภาพอันไหนก่อนก็ได้นะครับ เอาด้านบนมา ด้านบน เอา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 ไปไหนอะนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ undo undo น่าเผลอ double click ไป ตัวนี้มาครบอยู่เนาะ เดี๋ยว undo กลับไปฮึบภาพยังอยู่เนาะ เราไปที่ insert นะครับ แล้วก็มีบล็อกมานะครับ เราจะเอาตัวไหนมานะครับ นะครับ เราก็มาคลิก หลังจากที่คลิกเลือกเรียบร้อยนะครับ เราก็มาคลิก เราลืมวาง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวซ้อนไว้ตรงนี้ก่อนปึ๊บนะครับ เสร็จละ เดี๋ยวเราจะขอขยับนิดนึงนะครับ ไปนู้นนะครับ ขยับนิดนึง เดี๋ยวเราจะจะใช้กลุ่มเขานะครับ เราจะดึงตัวนี้มา เราใช้ move กลับมาก่อนนะครับทำให้อยู่ในกลุ่มเขานะครับ กลุ่มเขาปึ๊บทำให้เล็กนิดนึงนะครับ อืม นะครับ อันนี้ด้านบน จากนั้นเราไปไปใหม่ไปที่ insert อืม insert บนมาแล้ว จากนั้นก็ด้านอันนี้ด้านไหนด้านหน้าใช่ไหมครับ ด้านหน้า อ่า เราคลิกปุ๊บปุ๊บ เราก็ดึงมาที่ในพื้นที่นะครับ ด้านหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็กลับไปที่ insert ใหม่นะครับ insert คลิกด้านข้างใช่ไหมครับ เอามาคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ดึงมานะครับ มาจัดกลุ่มใหม่เพิ่มนะครับ จากนั้นก็กลับไปทีนึงนะครับ ก็เร็วนะครับแบบนี้ อืม น่าน่าสนใจนะครับ บางคนก็บอก นะครับอันนี้คลิกปุ๊บก็ดึงมาได้เลย คลิกซ้ายนะครับ เอามาจัดบริเวณนี้เห็นไหมครับ กลุ่มเขา จากนั้นเราก็นะครับ เมื่อเมื่อเรามาดูที่ภาพนี้นะครับ มามาดูภาพนี้เห็นไหม อันนี้ก็จะโดนโดนทำลายกลายเป็น สอง ดี เรียบร้อย <laughs> นะครับเรากลับนี้ที่นี่ช่องช่องภาพบนนี่นะครับ ภาพบน viewport ตัวนี้แล้วก็ทำเป็น single viewport แล้วจัดภาพนะครับ single viewport visualize นะครับ จากนั้นก็เป็น single viewport อืมจากนั้นจัดกลุ่มเขานะครับ แล้วเราเราจะเราจะเอาตัวนี้ไปปริ้นได้นะครับปึ๊บปึ๊บอันนี้จะเป็น viewport เดียวเวลานำไปออกนะครับอ่ะจัดก็ใช้การจัดง่ายๆเลยนะครับ Home แล้วก็ Move จัดกันนะครับ Move จัดตัวนี้นะครับ คลิกแล้วนะครับ จัดให้แนวตรงนะครับ คลิกตรงตัวนี้ปึ๊บเอาเอาเอาไม่ได้ไม่เดี๋ยวไม่มีที่บอกขนาด <laughs> เดี๋ยวเรา move ลงนะครับ เพราะเราต้องบอกขนาดด้วยนะครับ เอาตรงกลางก็แล้วกันปึ๊บอ่าประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะนะครับ เราเช็คดูอีกทีนึงว่าว่ามันตรงกันไหม move นี่ตรงตัวนี้นะครับประมาณอ่าประมาณ จากนั้นก็เห็นไหมครับ จัดตรงนี้ให้ตรงนี้ว่าเราเอาตัวนี้เป็นหลักแล้วนะครับ คลิกรูปนี้นะครับปั๊บคลิกขวา จัดตรงนี้ให้ตรงนี้นะนะครับปั๊บปิดตัวนี้ก่อน ให้ตรงตัวนี้ปึ๊บย้อนมาตรง ให้มาปิดก่อนก็ได้จากนั้นก็ move มา อืม auto on <laughs> อ่าโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับ ภาพ ไอ เอส โอ เราก็อยู่ไหนก็ได้นะครับ ไอ เอส โอ จากนั้นเราก็ไปที่กระดาษใช่ไหมครับ เรียกกระดาษนะครับ จะให้เต็มเลยนะครับ เรียกกระดาษเราก็ไปที่เรียกกระดาษมานะครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ layout คลิกขวาใช่ไหมครับ คลิกขวาเราก็เลือก from template นะครับ from template ก็เลือกกระดาษนะครับ กระดาษเรามีไหมเนี่ย อืม ถ้ามีอยู่นะครับ อย่างอย่างไปฝึกหัดที่นักศึกษามีอยู่ มันจะมีกระดาษ เอ สี่ นะครับ แต่ที่ครูเนี่ยครูไม่ได้ทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นครูเอาไปที่ sheet set แล้วกันนะครับ sheet set แล้วก็เอาแบบ ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ของ Manufacturing Metric ตัวนี้นะครับแต่เป็น เอ สาม นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็น เอ สาม แล้วโอเค แต่ของแบบฝึกหัดของนักเรียนจะเป็น เอ สี่ นะครับ เราก็จัดได้นะครับ สเกลเดี๋ยวเราก็ปรับไปตามตามรูปตามกระดาษนะครับ โอเคไปนะครับ ภาพมากระดาษมาปั๊บนะครับ มาแล้วเราก็ซูม Extend ให้เต็มหน้าจอนะครับ โดยการคลิกที่นี่ จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกนะครับ ทดสอบว่ากรอบ viewport เขามีให้หรือยังนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาปุ๊บกรอบ viewport ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะนั้นเราก็สร้างกรอบ viewport เลยนะครับ สร้างกรอบ viewport เราก็ไปที่ view นะครับ แล้วก็ไปที่ viewport อันนี้ภาพมันยังจะไม่ออกต้องทำกรอบ viewport ให้เขาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปทำแบบ polygon viewport ก็ได้นะครับ polygon viewport อ่าจากนั้นก็คลิกปึ๊บ เอาใหม่นะครับ เราจะทำไปที่ view คลิกที่ view นะครับ คลิกซ้ายแล้วก็ viewport แล้วก็เลือก polygon viewport นะครับ เลือก polygon viewport นะครับ คลิกจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สอง เอาอันนี้ อันนี้เราจะจัดเต็มเลย จริงๆเราไม่ต้องเต็มอย่างนี้ก็ได้เนาะ สาม เอานี่ดีกว่า ไปรบกวนแบบฟอร์มครับ อืมกรอบ viewport เราทำยังไงก็ได้นะครับปั๊บ enter ครับ เนี่ยภาพมันก็จะเข้ามาละ ภาพที่อยู่ด้าน top จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกข้างในนะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บ แล้วก็ใช้ใช้มือ pan นะครับ pan ปุ๊บ แล้วก็ขยายให้ได้รูปตามต้องการนะครับ อันนี้กระดาษ เอ สาม มันก็ใหญ่หน่อย นะครับ กลุ่มเราก็น่าจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ จริงกรอบ viewport เราไว้เท่านี้ก็ได้นะ ครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งไว้ไว้อ่าเขาเรียกว่า ลงรายละเอียดของแบบนะครับ โอเค เท่านี้ จากนั้นเดี๋ยวจะให้สเกลเสร็จเรียบร้อยเลย อันนี้คงประมาณสวยละ คลิกขวาออกจากคำสั่ง แล้วก็ดับเบิลคลิกข้างนอกพื้นที่นะครับ ข้างนอกพื้นที่แล้วทดสอบสเกลนะครับ ก็เอามาที่ขอบสเกลแล้วก็ เราสามารถที่จะ modify ได้นะครับ modify แล้ว property แล้วก็ ดูสเกลนะครับ ดูสเกลเป็นเท่าไหร่ นะครับ สเกล สเกล เห็นไหมครับ เลื่อน scroll ลงมา แล้วก็ดูสเกลนะครับ standard เท่าไหร่ตัวนี้ เช็คดู หนึ่งต่อหนึ่ง ใหญ่ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อห้า หนึ่ง หนึ่งต่อแปด นะครับ ตามสเกลมาตรฐาน อาจใช้ หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบ ก็ได้นะครับเผื่อที่เราจะบอกขนาดอธิบายแบบนะครับ หนึ่งต่อสิบ เนี่ยนะครับ เราก็คลิกโอเค หนึ่งต่อสิบ นะครับ เรียบร้อย กดปุ่ม escape นะครับ อันที่หนึ่ง จากนั้นวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สอง จะจดเวลาไว้ก่อนนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ วิธีที่สอง <laughs> แบบ แบบ Solveiw นะครับ เอากลับมาที่ Model Space นะครับ กลับมาที่ Solveiw Model Space กลับมาที่ Model Space อืม เราก็ รูปมันโดนทำลายไปแล้ว เราไม่รู้จะจัดได้หรือเปล่า นะครับ ก็ ก็ใช้เวลาอย่างรวดเร็วทำไงดี ตึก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  เรียกสี่ช่องมองมาก่อนนะครับ วิว สี่ช่องมอง นะครับ อืม สี่ช่องมอง ภาพคงยังอยู่นะ เออ โอเค ภาพพวกนี้ ก็ไม่เป็นไร เราจะทำเลยนะครับ เราไปที่กระดาษนะครับ ไปที่กระดาษเรียกกระดาษมา อ้าว เราจะเริ่ม ลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบดูนะครับว่า เวลาใครจะเป็นยังไงนะครับ ไปที่ Layout นะครับ แล้วก็คลิกขวา เอาเรียกกระดาษมา เพราะว่าเขาจะต้องทำในกระดาษนะครับทำในกระดาษ sheet set เอากระดาษมาใหม่ โอเค นะครับ กระดาษมาแล้วนะครับ มาต่อแล้วเออ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้เขาหน่อยก็ได้นะครับ เป็น Flatshot คลิกซ้ายแล้วก็ rename ใช่ไหมครับ เป็น Flatshot F L A T Flatshot S H O T นะครับ Flatshot โอเค ตัวนี้เราจะทำแบบ Solveiw นะครับ อ่ะ เรียกกระดาษมา แล้วก็ขยาย extend ให้เต็มจอ extend เต็มจอ จากนั้นเราก็จะ พิมพ์คำสั่ง Solveiw นะครับ Solveiw กลัวภาพมันจะติดมาทีนี้ กลัวภาพมันจะติดมาอ่ะไม่เป็นไร ลองดู นะ ลองดู เราพิมพ์ Solveiw นะครับ S อ่า Solveiw S ตัวเดียวมาเลยนะครับ Solveiw นะครับ คลิกซ้าย Solveiw อ่า แล้วก็เลือกเลือก U ใช่ไหมครับ เลือก U แล้วยอมรับค่าเขาหนึ่งครั้ง ใส่สเกลเมื่อกี้หนึ่งต่อเท่าไหร่นะ หนึ่งต่อหนึ่งต่อสิบใช่ไหมครับ เอาเลยหนึ่ง ต่อสิบ เนี่ย หนึ่งต่อสิบ โอเค View Center นะครับ คลิก โอ้ มันมาหมดเลยอะ <laughs> มันมาหมดเลยอ่ะ โอ้ยเสียดายจัง เอาไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นการสมมุติเวลาเนาะ เวลาสมมุติเวลา อ่ะ จะเอาตัวนี้ลงอ่ะ เราจะฉายตัวนี้นะครับ อ่ะ สมมุติเวลานะครับ โอเค first corner อุยตาย อืม คลุม จากนั้นก็ view name นะครับ อันนี้เปรียบเทียบเชิงเวลาเลย อ่า view name เราเอาชื่อด้านนี้เป็น top ใช่ไหม T top T O P นะครับ enter นะครับ เสร็จไปหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จไปหนึ่ง เดี๋ยวเราจะฉายลงมา จากนั้นเราจะใช้ auto เพื่อจะฉายภาพนะครับ auto size เราจะฉายจากนี้ลงมานะครับ คลิก view นะครับ ลงมาละ จากนั้นเราก็เอาใจละ เราก็ enter หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราก็ทำกรอบนะครับทำกรอบ นะ นักศึกษาจะตามครู คือถ้าถ้าพวกเราทำเราจะทำตรงมุมนี้นะครับ อันนี้เผอิญว่ารูปครูมันเต็มอะนะครับ เต็มมาหมดเลย เพราะว่าอันนี้มันเชิงเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าเวลาใครจะเป็นยังไง ก็ ทำทำเหมือนที่เราเคยทำนะครับ ตอนนี้ก็ view name เนี่ย อันนี้เป็นภาพอะไรครับ ภาพด้าน front ใช่ไหม F F R O N T นะครับ front enter อ่าโอเค ได้มาอีกภาพนะ จากนั้นเราก็จะฉายเป็นภาพด้านข้างนะครับ ภาพด้านข้าง ด้านข้างเราก็เลือกจะเลือก ortho อีกนะครับ เลือกที่นี่ก็ได้ที่นี่ก็ได้นะครับ นะครับ เลือกเข้าไป จากนั้นก็ side view เราเอาด้านนี้นะครับ ด้านนี้ฉายมา ฉายมา เพราะด้านนู้นมันฉายไปไม่ได้แล้วมันล้นกรอบแล้วนะ <laughs> ฉายว่าฉายฉายด้านซ้ายด้านขวา อืม อ่าไม่เป็นไรครับเป็นการทดสอบนะ มาด้านนี้แล้วกันโอเค ถ้าได้แล้วก็ประมาณคลิกนะครับ คลิกมาแล้วประมาณนี้จากนั้นก็ enter นะฮะ enter รับค่า viewport จากนั้นทำกรอบ นะกรอบ ปึ๊บ อ่ากรอบเขา view name ก็ใส่ชื่อไปว่าเป็นภาพ left นะครับ L E F T left โอเค นะครับแล้วก็ enter ไป นะจากนั้นก็เหลือภาพ isometric เราสามารถที่จะ move ภาพได้นะครับ ตอนนี้ move กรอบ viewport ก่อน นะครับ เพื่อเพื่อจะดึงภาพ iso มันลงมานะครับ move หลีกหลีกเข้าลงนิดนึง <laughs> นะครับอืม นะจัดหยาบก่อน เดี๋ยวจะเอา iso มาลงที่นี่นะครับ เราก็กลับไปที่ model space ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มา ทำให้ตัวเนี้ยนะครับ สังเกตดูนะครับเขาเรียกว่าจุด coordinate เนี่ย ซึ่งเป็นตัวนี้เป็น สาม มิติอยู่นะครับ เราจะทำเป็น สอง มิตินะครับ สอง มิติก็คืออเราจะทำสัญลักษณ์ตัวเนี้ยนะครับ ให้เหลือแต่แกน x y ไม่มีแกน z นะครับทำเป็น สอง มิติ ก็ไปที่ ไปที่ไหนนะครับ Visual Visualize แล้วก็คลิกที่ View ใช่ไหมครับ View ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้มั้ง View นะครับ คลิก View นะครับ แกนก็จะหมุนเป็นเหลือแค่ สอง ดี นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เป็น สอง ดี ละ จากนั้นเราก็จะนำภาพ isometric นี้ไปปรากฏในพื้นที่ของกระดาษเขียนแบบนะครับ แทรกเข้ามา โดยการพิมพ์คำว่า Solveiw เหมือนเดิมนะครับ sol Solveiw นะครับ Solveiw โอเคนะครับ enter มาแล้ว จากนั้นก็เลือก U นะครับ U enter รับค่าหนึ่งครั้ง หนึ่งต่อนะหนึ่งต่อสิบ โอเค View Center ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค มันมากันหมด <laughs> มันมากันหมดนะครับ ดึงเข้ามาเอาประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ก็ enter หนึ่งครั้ง จากนั้นก็ทำกรอบ viewport ให้เขานะครับ กรอบ viewport อ่าโอเค แล้วก็ใส่ชื่อให้เขานะครับ iso i s o นะครับ enter นะครับ เสร็จนะครับ เสร็จ จากนั้นอันนี้ยังไม่เสร็จหมดนะครับ ต้องมา MVSETUP ก็คือจัดจัดเข้าอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ จัด อ่าโอเค เราก็จะไปจัดอันนี้จะใช้เวลาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ นะดูดูแล้วเนี่ย จัดแบบ Flatshot คงจะง่ายเร็วกว่าเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เวลายังไม่หมดเดี๋ยวเพราะว่า set set เวลาไว้อยู่ นะครับ อันนั้นเอาภาพด้านหน้านะฮะ move ตอนนี้เราจะจัดนะครับ ทีนี้ก็ก็จะเสียอยู่อย่างเนี่ยแค่การจัดแบบ Solveiw การเสียก็คือแบบเราต้องมา make view อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเพราะว่าแต่ละ view มันแต่ละรูปมันมันมีวิวของมันอยู่ใช่ไหมครับมีกรอบอะ เพราะนั้นเราจึงต้องจัดให้ รูปในกรอบมันตรงแนวกันด้วยนะครับ อันนี้กรอบมันตรงจริงแต่รูปไม่ตรงเห็นไหมครับ รูปไม่ตรง นะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะจัดรูปในกรอบให้ตรงกันนะครับ เพราะว่าในการเขียนแบบรูปแต่ละรูปต้องตรงกันนะครับ อันนี้เราก็ เอาวางประมาณนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็เอา ไอ โซ ไอ โซ เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะ ไอ โซ นี่เป็นภาพอิสระอยู่แล้วนะครับ หรืออยากเอาลงนี่ก็ได้ นะครับนะแต่ภาพที่มันติดติดมานี่ก็ไม่ต้องไปเครียดนะครับไม่เครียด เพราะว่าจริงๆ เพราะว่าภาพเมื่อกี้เราจะเราโดนทำ Flatshot ไปแล้วไง แต่นี่เราใส่ใส่ลักษณ์ที่ว่าเออเรา เราเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าใครเวลามันนั่นกว่ากันนะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้เรามา MVSETUP อีกทีหนึ่งนะครับ พิมพ์ เอ็ม วี นะครับ MVSETUP ตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปเพื่อจะจัดแนวนะครับ จากนั้นจัดแนวตรงก่อนนะครับ คืออะไรนะครับ จัดให้มันตรงอะไรเสร็จ คลิกหรือยัง คลิกแล้วนะครับ พอจัดเสร็จเราจะจัดให้แนวเนี่ยมันตรงกันก่อนนะครับ ด้าน vertical นะครับ เราจะจัด vertical นะครับ อ่าคลิกตรงนี้ก็ได้อ่ะ vertical นะครับ พอ vertical ปั๊บ เราจะเอา จุด มุมเนี่ยนะครับ ให้ไปตรงมุมนี้นะ คลิกเข้ามานะครับ คลิกมาแล้ว แล้วก็จะคลิกมุมนี้เผอิญว่ามันก็ไม่ยอมที่จะ OSnap จับให้ เราก็ให้เราไปไปคลิกเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ไปคลิกซ้ายที่ OSnap นะครับ คลิกซ้ายเข้ามา จากนั้นเลือกเลือก endpoint ครับ endpoint โอเค คลิกซ้ายนะครับเมื่อกี้ แล้วก็มาจับที่มุมนี้นะครับ นะมุมนี้นะครับ เอามุมนี้ก็ได้นะครับ เห็นชัดดี เอา มุมนี้อ่ะ จับ คลิกซ้ายแล้วนะครับ จากนั้นเราจะให้ไปตรงกับมุมนี้ เรามาคลิกที่รูปนี้ แล้วก็มาคลิกที่มุมนี้นะครับ อ่าดันขยับไปตรงอีก โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่ากรอบมันมันดึงได้ อ่าแล้วเราเรียบร้อยแล้ว จัดในแนว vertical จากนั้นจัดในแนว horizontal นะครับ คลิกซ้ายที่ horizontal แล้วก็คลิกที่มุมนี้นะครับ มุมมุมมุมล่างเอามุมล่างก็ได้นะ เอาอ่ามุมล่างเราจับแล้วนะครับ ปั๊บ นะจากนั้นมาคลิกที่ภาพนี้ แล้วก็ให้มันจับที่มุม นะครับเขาขยับให้แล้วนะครับ อ่าโอเค จากนั้นก็ enter นะฮะ enter หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวมาคลิกข้างนอก แล้วก็สังเกตดูกรอบนะครับ กรอบนี้จะล้นไปแล้วก็คลิกที่กรอบ แล้วก็สามารถจะคลิกที่จุดจุดคลิปนะครับ เป็นสีแดงเนี่ย แล้วก็ดึงมานิดนึง นะครับ โอเค เราจะย้ายเฉพาะกรอบนะครับ คลิกจุดแดงแล้วก็ขยับเมาส์นะครับ รูปจะไม่ขยับแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ขยับขึ้นมานะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับ อันนี้วิธีการ M MVSETUP เอ่อการใช้ Solveiw แล้วก็ MVSETUP นะครับ เมื่อเมื่อเปรียบเทียบเวลาดูนะครับ เปรียบเทียบเวลาดูแล้วนะ ก็ ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ก็ประมาณสิบนาที โอ้ เวลาเท่ากัน เวลาเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็บทพิสูจน์อย่างหนึ่งละครับว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบไหน อันนี้ก็ทั้งคู่ทั้ง Flatshot แล้วก็ Solveiw ยังไม่ได้บอกอ่ายังไม่ได้บอกขนาดอะไรนะครับ อันนี้เราสามารถจะปิดหลอดอะไรได้ใช่ไหมครับ ปิดหลอดอะไรได้ ก็ไปที่ ไปที่หลอดไฟใช่ไหมครับ viewport ใช่ไหม หลอดไฟนะครับ ก็แสดงภาพนี้ได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ ก็นำความรู้นี้ไว้ใช้แล้วก็ปรับปรุงทักษะของตัวเองนะครับ ครับ สวัสดีครับ